สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรพี่น้องเฮานะครับผู้เลี้ยงควายทุกๆท่านนะครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับ
แม่นจ้า
นะครับพบพ่อกับน้องบีมมื้อนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้หานะครับควายมาแบ่งปันพี่น้องเฮาอยู่จักโตครับ
มือนี้มีสองโตสองรายการกันเลยจ้า
นะครับพี่น้องสำหรับคอกควายน้องบีมเฮานะครับมื้อนี้เอาของใหญ่ๆนะครับราคาเกษตรกร นะครับผมมาแบ่งปันให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาต่อยอด
แม่นจ้า
นะครับผมนะครับแนะนำที่ตั้งนะครับ
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
นะครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสองหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้า
นะครับเบอร์เบอร์ไลน์ add ได้นะครับเบอร์นี้
แม่นจ้าสามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยจ้า
นะครับพี่น้องนะครับ
มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่หกมีนาสองห้าหกเจ็ดนะจ้า
นะครับผมมาหาควายไปเลี้ยงว่าผิดหวังแน่นอนมื้อนี้
แม่นจ้า
นะครับผมเดี๋ยวจัดทางงามพี่น้องเขาเบิ่งนะครับแม่นี่ นะครับผม
เอาลงมา
นะครับผม
นี่จ้า
รายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดแม่นี่สถานะตอนนี้คือผสมกับเจ้าเพชรแชมป์ได้ยี่สิบวันนะจ้ะ
สูงไรปันไดครับแม่นี่
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดด้วยครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับสายอ่างๆง่ายๆเลยนะครับสถานะตอนนี้ก็คือผสมไว้ให้
แม่นจ้ะ เจ้าเพชรแชมป์จ้ะ
นะครับเพชรแจ่ม
เจ้าเพชรแชมป์นี่เป็นลูกของอ่าเก้าเจริญนะจ้ะ
นะครับผมนะครับพี่น้อง
เป็นสายของเก้าเจริญจ้ะ
นะครับผมเบิ้งเอาเลยครับพี่น้องลำโตลำกิ้งเพิ่นนะครับแม่นี่ นะครับสายอ่างแล้วก็ได้สูงได้ง่ายว่าผิดหวังแน่นอน
แม่นจ้ะ บ่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ
ตัวนี้เพิ่นได้ลูกมาแล้วจากโตครับ
มีลูกมาแล้วสองโตจ้ะ
นะครับตัวที่สามพร้อมสิไปเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพันธุกรรมดีๆครับพี่น้องครับผมผสมไว้ให้นะครับซื้อหนึ่งเอาไปรุ่นสองตัวนี้
แม่นจ้ะ
แบ่งปันพี่น้องให้ไปหลายเป็นไดครับ
แบ่งปันไว้เจ็ดสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นจ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง
เบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมราคาครับพี่น้องขึ้นอยู่กับพี่น้องคือเก่าเป็นว่า
แม่นจ้ะ
นะครับผมพี่น้องเขามักน้ำกันก็สามารถคุยกันได้
จ้ะ
นะครับมักแม่พันธุ์นางอ่างง่ายๆสิเนาะครับผม
แม่นจ้ะสูงยาวอาดหลาดได้จ้ะนี่
เบิ้งครับพี่น้องมาเบิ้งหน้าตาชัดเจนของเพิ่นนะครับ
จ้ะ
นะครับความงามของเพิ่นครับพี่น้องครับผมหน้าตานะครับพี่น้องครับผมค้นเขาขันซ้อนงาม ปากง่ายๆกินยาดีๆได้ตัวนี้ครับพี่น้องเอิกมักเผาแข้งขากระดูกเล็บดีธรรมศาสตร์เนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งรอบๆเพิ่นนะครับว่ามีตำหนิเนาะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะหูเชื่องขนาดจ้ะนี่
นะครับผมเบิ้งเอาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวปล่อยเพิ่นกินยาพี่น้องเขาเบิ้งกันเลยครับผม
มาลงมา
นะครับเบิ้งครับถ่ายหางกับเก้งครับพี่น้องแม่นี่ นะครับรับประกันความอ้างความใหญ่ให้เลย
แม่นจ้ะ
นะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องการกินยา
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบนะจ้ะเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นจ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะสถานะตอนนี้กับผสมให้แล้วจ้ะกับเจ้าเพชรแชมป์
นะครับผม
สายเก้าเจริญจ้ะ
เบิ้งเอาเลยครับการกินยา
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องว่าผิดหวังครับตัวนี้ผู้ใดหาไปเลี้ยงผู้ใดหาของใช้เงินกับต่อรองกันได้ นะครับพี่น้องสำหรับคอกควายน้องบีมเฮานะครับผม
จ้ะ
จัดส่งให้เนาะครับ
แม่นจ้ะจะส่งฟรีจ้ะมีของแถมคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละจ้ะ
นะครับพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเลี้ยงแบบธรรมชาติครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับผมบ่ผิดหวังครับไปเบิ้งกับตัวต่อไปเนาะครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องนะครับเรามาเบิ้งกันต่อนะครับรายละเอียดกันกับแม่ที่สองนะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับสถานะเพิ่นนะครับ
สถานะแม่นี่เป็นแม่ท้องจ้ะแม่ท้องกับเจ้าเงินดีจ้ะเจ้าเงินดีได้สามเดือนแล้วเด้อพี่น้อง
นะครับแม่ท้องเจ้าเงินดีตัวนี้นะครับพี่น้องเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่นจ้ะ แม่นี่เพิ่นสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบแปดนะครับพี่น้องนะครับจุดเด่นมาดีเลยเรียงอัตลักษณ์หน้าตาเพิ่นเนาะครับ
แม่นจ้ะขาวจนพุ่นมองมานี่เห็นได้ชัดจ้ะ
นะครับพี่น้อง เบิ่งเอาเลยแม่นี่ครับพี่น้องนะครับท้องกับเงินดี
จ้ะได้สามเดือนแล้วจ้ะ
นะครับพี่น้องตรวจท้องอัลตราซาวด์ให้แล้วนะครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ครับพี่น้องครับผมนะครับเพิ่นได้ลูกมาแล้วจักโตครับ
มีลูกมาแล้วสองตัวจ้ะตัวที่สามเนี่ยอยู่ในท้องจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับนะครับไว้ยังสดๆครับพี่น้องครับผมเนื้อโตล้ำคิงดีนะครับเพิ่นเพิ่งแยกลูกมานะครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
นะครับธรรมดาครับพี่น้องควายแยกลูกก็ถือว่าจ้อยแล้วครับลูกเพิ่นกินนมเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเอาไปบำรุงเส้นเนี่ยเส้นหนังเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นติดท้องมาแล้วครับพี่น้องตัวนี้ นะครับซื้อหนึ่งได้สองครับพันธุกรรมดีๆตัวนี้นะครับพี่น้องเอาไปบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ
การใจลูกเนาะครับสุดยอดได้แม่นี่
แม่นจ้ะสุดยอดจ้ะแม่นี้
ครับพี่น้องเปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปรายปันไดครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
สี่หมื่นเก้านะครับ
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่าละจ้ะ
อยู่หลักซี่ครับพี่น้องควายแม่ทองคือกันนะครับผมเบิ่งเอาเลยนะครับพี่น้องหน้าตาครับพี่น้องเบิ่งจุดเด่นๆของเพิ่นเลยครับผม หน้าตาแมงกำเบียจับตาชัดเจนเลยตาแต้มเนาะครับ
จ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำครับวงเขากว้างนะครับพี่น้องตัวนี้ นะครับพี่น้องเบิ่งครับ อัตลักษณ์เพิ่นนะครับอ่องคอเอิงมะพร้าวครับแข้งขากำไรขาดหน้าหลังมีทั้งคู่เลยครับพี่น้องนะครับลำตัวเนี่ยคิงเบิ่งเอาเลยครับพี่น้องนะครับท้ายหางเก้ง นะครับว่ามีตำหนิเนาะครับโดยรวม
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับคันพี่น้องว่างามว่ามากกะโทรมาต่อรองกันได้
แม่นจ้ะโทรมาสอบถามได้จ้ะ
นะครับเดี๋ยวปล่อยเพิ่นเล็มหญ้าปล่อยเพิ่นย่างพี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม นะครับปล่อยหูนะครับพี่น้องครับผมเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติครับอยู่นี่ นะครับเบิ่งเลยครับหญ้านะครับพี่น้องยามแล้งอาจสิอึดแน่จักหน่อย
กินยาดีสุดโตจ้ะยุดนี่
นะครับผม เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องนะครับแม่ท้องครับผมนะครับแม่ท้องสวยๆจังซี่เดี๋ยวจูงวนมาทั้งปีพี่น้องเขาเบิ่งกันเลยครับผม นะครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาแม่ท้องนะครับตัวนี้ท้องได้สามเดือนเนาะครับ
ท้องได้สามเดือนกับเจ้าเงินดีจ้ะ
นะครับผม
กับความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบแปดบวกลบจ้ะ
นะครับร้อยสามสิบแปดท้องได้สามเดือนกับพอเงินดี
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะเปิดไปสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
นะครับสี่หมื่นเก้านี่นะครับพี่น้องมีเท่าใดก็จังโทรมาคุยกัน
แม่นจ้ะ
นะครับบ่ว่ายุคไก่ยุคไก่เนาะครับ
แม่นจ้ะราคาก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องคือเก่าละจ้ะ
นะครับผมยุคไก่สำใดให้ก็ส่งให้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับผมโทรมาสอบถามเพิ่มเติมสำหรับคอกควายน้องบีมเฮามื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้องเฮานะครับสองตัวเนาะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับ สองตัวสองรายการซ้ำนี้ครับพี่น้องนะครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับมื้อนี้
มื้อนี้ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมจ้าเป็นกำลังใจให้น้องบีมหาควายในราคาเกษตรกรคือเก่าละจ้ะ
นะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับผมมักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับมื้อนี้ก้าวคำวานะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุคน
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า